สวัสดีโซเชียลนะฮะวันนี้เราก็อยู่ที่ เอ่อแถวไหนวะ สนามเป้า จริงๆก็ มาธุระนิดหน่อยฮะแต่ว่า พยายามจะ หาแมวให้ดูนะ <laughs> คือมาข้างนอกแล้ว ไม่รู้จะให้เล่นอะไรดี ก็พยายามจะหาแมวให้ดู เออ จะได้มี เรื่องเล่นเรื่องคุยหน่อย เพราะไม่รู้จะเล่นอะไรนะไม่รู้จะเล่าอะไรนะเออเล่าอะไรดี เมื่อวาน เมื่อวานอะไรล่ะเมื่อวานเมื่อคืนด้วยดิใช่ป่ะเขาประมูลเทปกันอะ เท่าไหร่นะ สี่หมื่นเออ แต่ว่าจบแล้วนะตอนแรกนึกว่าราคาจะไปต่อแต่ว่า สี่หมื่นน่าจะจบแล้ว ไม่ใส่แมสพันดอกพันดอกเอาไว้ขายนะแมสนี้ใส่ เอาไว้ใช้ อ่ะสวัสดีทุกคนนะฮะบ่ายวันอาทิตย์เนาะ เมาเมาเออทำไมหน้ามันเนี้ย เออ คุณแป้งคุณพงกวนอ่ะสวัสดีทุกท่านนะฮะคุณนุ่ม คุณสายโยนะฮะคุณเจวันนี้ไปไหนวันนี้มาธุระแวบๆแถวนี้ฮะสามเป้า สามเป้าช่องห้าแถวแถว เอ่อแถวรีชัย ที่แคร์นะฮะ ขุนโฟกนะชมนกชมไม้มาหาขนมกินแล้วก็ บารณี เออคุณเคนบอกสี่หมื่นเมื่อคืนแกะซีลด้วยเออ แล้วถ้าซีลนี่มันจะเท่าไหร่นะฮะ คุณว่าชัยบอกกินข้างหรือยังครับ กินข้าง <laughs> หรือจะกิน กินลิงกินข้างบางชะนีหรือเปล่า แรงขายแทบทุกชุดเลย เออเฮียมีกี่ม้วนมีไม่เยอะอันนี้ที่มันแพงก็คือเหมือนที่ ที่เจ้าของกระทู้เขียนไว้ฮะคุณวิทยวัฒน์เพราะว่า ม้วนอื่นยังมีระระดับประมาณสามร้อยสี่ร้อยอะไรเงี้ยแต่ม้วนเนี้ยมันมี สองร้อยแล้วมันถูกเก็บกลับแล้วมันก็หายมั่งน้ำท่วมมั่งก็เลยมีน้อยมาก ผมก็มีไม่เยอะจริงๆ ทุบสถิติสี่หมื่นแล้วที่สองมีกี่เข่งอู้อย่าไปนับอย่างนั้นนะ ของแกะซีลราคาอย่างโหด แล้วที่บ้านผมน่าจะมีซีลอยู่นะ <laughs> หนูขำเคราเคราอะไรอ่ะ อ๋อไม่ได้โกนเคราเหรอ สี่หมื่น เดี๋ยวไปดูซิว่าที่บ้านมีกี่ม้วน ตอนบ่ายนี้เฝ้าหน้าจอรอราคาปิด มีไม่เยอะครับมีเป็นเข่งเออ เออทำไมหน้ามันมันเงี้ยหน้าผากมันมันมากเลยอะ ตุ้มมากเลย ตอนนี้ครองแชมป์แรงสุดในปัตตภีแล้ว ที่ใช้ผมเคยมีแต่แกะพลาสติก แกะแกะดาวไปแล้วโซ ตังหายอะไรอย่างเงี้ยเรียกตังหาย เอฟพาราดอกราคาแรงไหมตอนนี้ไม่น่านะฮะ น่าจะถูกๆอยู่ <laughs> น่าจะแบบร้อยสองร้อยอ่ะ <laughs> อ่ะประมาณนี้แหละมาทักทายเมื่อกี้บางกระทู้เขาก็ปิดไปแล้วสี่หมื่นบางกระทู้เขาก็ ยังไม่ปิดเฮียไปไหนครับอ๋อมาธุระแถวเสาวรีชัยฮะจริงๆอ่ะ ถ้าเราอยากเจอแมวอะไรแถวเนี้ยแมวจรแมวข้างถนนแมวอะไรเงี้ยเราอยากจะเล่นด้วยแล้วก็ถ่ายแต่ว่า มันไม่มีแมวเลยตอนช่วงเนี้ย ตอนแรกก็จะยังไม่อยากเปิดไลฟ์จนกว่าจะเจอแมวใช่ไหมแต่ว่า แมวมันไม่มีเลยอ่ะ อยากหาแมวเล่นอยู่แถวเนี้ยแถวนี้เสาวรีชัยเนาะแต่มันก็ไม่มีเลยนะ เออ หรือว่าจริงๆแล้วใกล้ๆแถวนี้เขาก็ถูกแบบ จำกัดไว้พวกแมวพวกหมาอะไรอย่างงี้ป่ะ เขากลัวมัน ไปเปื้อนไปรบคนอะไรอย่างงี้ป่ะ อ่ะต่อ ให้ดู ให้ดูรถไฟฟ้า <laughs> เผื่อกลางวันใครไม่เคยเห็นรถไฟฟ้านะฮะก็จะให้ดูรถไฟฟ้า เดี๋ยวถ้ามันวิ่งมาจะให้ดูนะฮะ อ๋อมันร้อนแมวก็ไม่อยู่เลยเนาะ วันนี้ไลฟ์ขายของไหมเดี๋ยวค่ำๆดูก่อนนะคุณไม่แน่ใจเพราะว่ายังแพ็คไม่เสร็จเลย <laughs> ของเก่าก็ยังแพ็คไม่เสร็จเลย เอ่ออะไรอีกอะ เสื้อหน้ากากอะไรเออเสื้อก็ยังไม่มากางเกงมาแล้วแต่ว่าหมวกยังไม่มาเดี๋ยวจะหมวกมาแล้วอีกทีนึง เมื่อไหร่จะมีเบส signature เนี่ยพยายามทำอยู่ซึ่งไปเอาพวก Gibson มาทำสีอยู่ มันร้อนอ๋อแมวมาเลยหลบมันกลางวันใช่ไหม อยากได้เสื้อพาราดอก จังครับพี่สองโอ้ยเต็มเลยฮะ inbox มาสิฮะคุณ พีนันทภพใช่ไหม มีเต็มเลยฮะเสื้อพาราดอกตัวละสามร้อยเองฮะอย่าไปซื้อเว็บอื่นแพงนะฮะ นี่สามร้อยเองนะฮะมีเต็มเลยฮะ inbox มาสิฮะ คุณ ชนเจริญบอกคิดถึง เอส อี เอ็กซ์ อืมปิดไปแล้วฮะเจ๊งฮะ <laughs> สามารถขี่เทปผีมวนแล้วเอฟแค้นผีนรกไปโรงเรียนได้แลกมอเตอร์ไซค์ได้ ถ้ามันแลก รถยนต์ได้ผมจะเริ่ม เปิดเข่ง <laughs> วันนี้ไลฟ์ขายของไหมวันนี้แมวหลบพี่สองอ้าว พี่เก่ง พี่เก่งบอกว่า ผมมีตัวหนึ่งที่ฟาร์มอันนั้นแมวหรืออะไรฮะ อันนั้นพวก อะไรนะสมสงสมศรีนี่ใช่ป่ะใช่ไหม แมวกักตัวอยู่อ่าวันอาทิตย์แมวหยุดอ๋อหยุดพักเนาะไม่ต้องออกมาเที่ยวเล่นใช่ป่ะอืม ซื้อลอตเตอรี่ครับ ยังไม่มีเลยอ่ะ งวดนี้ เออ แถวนี้ก็ไม่มีนะ ตอนแรกคิดว่าแถวนี้ไม่น่าจะมีแบบ แบบลอตเตอรี่นะ ก็ไม่มีเนาะ เกง เอ็กซ์ แอล มาหรือยัง อนาคตจะปล่อยเทปหอยจอหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ เพราะว่ามันมีอยู่ม้วนเดียวฮะ อันนั้นโหดกว่าแค้นผีนะฮะ อันนั้นมีม้วนเดียว สามแปดมาหรือยังครับ เอ่อ ยังเลยพี่ณรงค์ เขาบอกอาทิตย์หน้า พี่สองมาหลบร้อน เออ แดดมันร้อนนะ ผมจะหาเสื้อ inbox ไว้ได้ไหมครับ ได้สิครับ คุณ เจียว จีโอ เจียวพึกปะชาว ชานันใช่ไหม ได้ครับ เสื้อมีเต็มเลยนะฮะ ผ่องสี เออ ไม่ใช่สมศรี ขออภัยพี่เก่ง <laughs> ผ่องสี จำชื่อก็ผิด <laughs> คุณกรกฎนะฮะ อาสาส่งของให้แล้วนะฮะ มีเพลงใหม่ไหมครับ น่าจะ ตอนแรกคิดว่าเดือนหน้าน่าจะทำเพลงใหม่ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่แน่ใจเลย อืม จริงๆเดือนหน้าจะต้องมีเพลงใหม่เนาะ แต่ว่าไม่เป็นไร แต่ว่าเดี๋ยวจะมีอัลบั้มใหม่ <laughs> พี่สองเปิดสำนักเมื่อไหร่ พี่สองไปเที่ยวไหน พี่สองบอกปิดสำนักแล้ว ใช่ เพราะว่า ตำรวจเขาไม่ให้ลงภาพอะไรพวกนี้แล้ว เขาให้ปิดหมดแล้ว เดดีเมอร์ให้ทำเทปไหม น่าจะทำครบทุกชุดนะ inbox ไปที่เฟซผม เฟซที่ไลฟ์อยู่ใช่ฮะ อย่าดูซีรีส์แคทดิโออยู่ตลกดี หลังๆนี่ไม่ได้โผล่ออกมาแล้ว โผล่มานิดเดียวแล้วหลังๆตอนหลังล่าสุดนี้เขาตัดผมออกเลย <laughs> อ่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวเมาส์กันใหม่เนาะ รู้สึกว่า อืม มันร้อนแล้วมันก็ไม่มีอะไรจะเล่นแล้วอะ ออกข่าวหน้าหนึ่งโดนเรียกตัวไหมครับ เนี่ยเสียวอยู่ฮะ เลยทำเงียบๆไว้ คราวนี้ถูกไม่ถูกอะไรก็ รู้กันเฉพาะแค่นี้พอ อย่าไปลงหน้าเพจเลย เพราะว่า ตำรวจไม่ให้ลงแล้ว เดี๋ยวหาว่าเขาบอกว่า ถูกหวยทุกงวดเป็นไปไม่ได้ ถูกป่ะ เข้าข่ายหลอกลวง ใช่ไหม ถูกหวยทุกงวด คนเราจะถูกหวยทุกงวดได้ยังไง เป็นไปไม่ได้ ใช่ป่ะ เออ ระบบมันออกแบบมาแบบหนึ่งในร้อยมันต้อง ต้องถูก รับประทานใช่ป่ะ แต่ว่า เออ คนเราถูกหวยทุกงวดเป็นไปไม่ได้ เออ เนาะ แต่ว่า เรา หนึ่งไม่เป็นไรหรอกเราไม่โดนหรอกว่าหนึ่งเราไม่เคยใบ้เลยไม่ว่าใครจะถาม มากี่ร้อยครั้ง inbox มาเท่าไหร่ ห้าพันครั้งเราก็ไม่เคยตอบแม้แต่ครั้งเดียวถูกป่ะ เออเราไม่เคยบอกเลขใครเลยแม้แต่ครั้งเดียวตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาสองคือ เราก็ไปได้ขายของพ่วงอะไรจะ กางเกงในพาราด็อกใส่แล้วถูกหวยเงี้ยก็ไม่ก็ไม่เคยพูดทำไม่ได้หรอกไม่เกี่ยวหรอกใช่ป่ะ สามก็คือเราก็บอกก็ให้แม่ค้าหยิบมั่วๆเอาทุกครั้งเออแค่นั้นเองเพราะนั้นก็ไม่เกี่ยวหรอกอืม ประมาณนั้น อะไรคุณนุ่มโวยวายอะไรคุณนุ่ม <laughs> คุณนุ่มชนะการอะไรบ่นอะไรไม่รู้ อ่ะไปแล้วเดี๋ยวค่อยมาเมาส์กันใหม่ ว่ากันใหม่นะ